สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีอีกเรื่องหนึ่งดิฉันชอบมากๆเลย
ครับ
เรื่องนี้ จีนคุณผู้ชมเขาเปลี่ยนน้ำมันจากซุปหม้อไฟเป็นเชื้อเพลิงเครื่องบิน โอ้โห เลิศเนอะ
ยังไง ยังไง คือจริงๆอะจริงๆเราก็ทราบนะว่าซุปหม่าล่าเขาเนี่ยมันมากนะฮะปกติเนี่ยคนไทยเนี่ยซึ่งเพิ่งรู้จักกับหม่าล่าไม่นานเนี่ย
ล้ำมากเออ ค่ะ อืม
เข้าใจว่าน้ำซุปหม่าล่าคือคนจีนเนี่ยเขาซดกินกัน
ค่ะ อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ซดเลยนะฮะ
ไม่เขาทิ้งตัวมันๆ
เขา เขาแค่ลวกอย่างเดียวเลยนะครับ
อ้อ ค่ะ คุณ แล้วอย่างนี้นะ จริงๆอ่ะ
ครับ
ในเมืองไทยอ่ะ เขาก็มีการรับซื้อนะ
ครับ
ดิฉันก็ไปตลาดนัด แล้วก็ถามว่า อ้าว พี่ทำอะไรคะ เก็บน้ำมันไปทำอะไร ไอ้ที่ทอดปลาทอดอะไรสัก สักสองสามรอบ ห้ารอบ มันดำๆอะนะ
ครับ อืม
มีคนมารับซื้อ เอาไปทำอย่างนี้เช่นเดียวกัน
อ๋อ ครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ในเมืองเสฉวนประเทศจีนนะคะ กำลังรีไซเคิลน้ำมันจากซุปที่เหลือจากหม้อไฟนี่แหละค่ะ ที่ถูกร้านอาหารเททิ้งมาเป็นเชื้อเพลิงเครื่องบินค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ บอกว่าแต่ละปีนะฮะ ร้านอาหารหม้อไฟจำนวนมากครับ ภายในเมืองยอดนิยมของจีนอย่างเมืองเสฉวนเนี่ย มีน้ำมันจากซุปหม้อไฟที่ใช้แล้วต้องถูกทิ้ง เขาเรียกว่าจำนวนมากนะครับ โดยผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะจัดการกับน้ำมันที่เหลือทิ้งอย่างไรนะฮะ กระทั่งครับ บริษัทเทคโนโลยีการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเสฉวนจินชางนะครับ ได้ค้นพบกรรมวิธีนำน้ำมันจากซุปหม้อไฟเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงในการบินครับ โดยนะครับคุณเยปินผู้จัดการทั่วไปของบริษัทกล่าวนะครับว่าบริษัทของเขาเนี่ยซึ่งเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยสามารถผลิตน้ำมันเกรดอุตสาหกรรมได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันต่อปีครับ จากร้านอาหารหม้อไฟและก็ร้านอาหารอื่นๆ รวมถึงร้าน เค เอฟ ซี ที่เป็นทอดไก่ด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งกระบวนการแปรรูปนะฮะ
ค่ะ ก็ได้มีการเริ่มต้นค่ะหลังจากที่ลูกค้าทานเสร็จแล้ว
ยังไง ครับ
เผลอไปดูตะกี้คุณก้อง น่ากินหมดเลยและดิฉันเนี่ยกลับมาจากจีน
หิวเลยใช่ไหมฮะ
จะบอกคุณผู้ชม หม้อใหญ่อย่างนี้จริงๆ
<chuckles>
แล้วมันย่องอย่างนี้จริงๆใช่ค่ะ
อย่างนี้จริงๆฮะ ครับ
คืออย่างในภาพเนี่ย บริกรเขาก็จะเทน้ำซุปหม้อไฟที่เข้มข้นเลย
ครับ
ลงลงไปในตัวกรองพิเศษ เพื่อเป็นการแยกน้ำมันออกมาจากน้ำค่ะ จากนั้นกากตะกอนดังกล่าวนะคะ ก็จะถูกส่งไปที่โรงงานโดยนำน้ำมันไปผ่านกระบวนการกลั่นเพื่อกำจัดน้ำแล้วก็สิ่งสกปรกที่หลงเหลืออยู่อีกครั้ง จนได้น้ำมันเกรดอุตสาหกรรมเลย มีลักษณะคือใสแล้วก็มีสีเหลือง ซึ่งน้ำมันที่ได้นะคะ จะส่งออกไปยังลูกค้าที่อยู่ในยุโรป สหรัฐอเมริกา และก็สิงคโปร์เป็นหลักค่ะ นับเป็นเชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนด้วย ซึ่งช่วยในการปล่อยก๊าซคาร์บอนภาคการบิน สอดรับกับนโยบายการรับผิดชอบด้านพลังงานของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศที่มีการเชื่อมโยงแผนพัฒนาพลังงานสะอาดอีกด้วยค่ะ
ก็คือหม้อไฟเนี่ยเป็นอาหารที่คนจีนกินทั้งประเทศนะ แล้วก็เชื่อว่าเยอะจริงๆ
ใครไปก็ต้องไปกิน
อ้าว ครับ
อืม
ของไทยยังเยอะเลยตอนนี้นะฮะ
ค่ะเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ย จีนเขาซีเรียสนะเพราะอย่างที่ไปก็ไม่มีรถน้ำมันแทบไม่ได้ใช้แล้วค่ะคุณก้อง
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรถไฟฟ้ากันหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เริ่มนะ เขาใช้อยู่แล้วเขา
ครับ
โอ้โห แล้วแบบมีแบบ คุณ คุณเคยเห็นรถที่เหมือนซาวเล้งลากๆของเราไหม เขาไปติดมอเตอร์ไฟฟ้าคุณ
อ่า
แล้วเขาก็สตาร์ท แล้วเขาก็ ก็วิ่งแบบว่าบรรจุของได้ด้วย คือมีความ Amazing ของดิฉันมากค่ะ